สวัสดีจ้า เซลล์อ้อมคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้ลูกค้าเข้ามาจองรถเนาะจ้า 40 บุ้งกี๋ นี่จ้า ลูกค้า FC YouTube เด้จ้า คูโบต้าบ้านดุงจ้า <laughs> จ้า ลูกค้าจอง 40 บุ้งกี๋เงินสดจ้านี่ อ้อมกะสิเช็คให้แล้วกะตรวจเช็ค เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆ แล้วกะเก็บสีเก็บรายละเอียด แล้วกะสิเปลี่ยนยางให้เพิ่นสี่เส้นจ้า คันนี้จ้า ลูกค้ากำลังเบิ่ง ยังบ่ฮอดคิวซ่อมจ้า แต่ว่าซ่อมมันบุ้งกี๋ไปถ่าเพิ่นแล้ว เหลือแต่ซ่อมรถจ้า จ้า ทางร้านกะสิเฮ็ดสีให้ใหม่จ้า อันนี้ลูกค้าจองรถนำเซลล์อ้อมนะจ้า เพิ่นนั่นมัดจำเงินไว้แล้วจ้า อันนี้เข้ามาเบิ่งรถที่จองไว้ รถกะยังคันได้เอาเข้าเช็คจ้า เหลือตั้งแต่เอาไปเช็คพวกจุดรั่วซึมต่างๆล่ะจ้า เพราะว่าบุ้งกี๋เพิ่นนั่นเช็คให้แล้วจ้า คันแม่นลูกค้าสนใจรถไถคูโบต้ากะโทรเข้ามาสอบถามอ้อมได้จ้า เบอร์โทรอ้อมกะ 0610206444 จ้า นี่จ้า รถที่จองกะสิเป็น 40 บุ้งกี๋จ้า สดได้ดาวน์ได้เด้อจ้า ดาวน์กะสิมีดาวน์ 30,000 40,000 แล้วแต่คันจ้า คันเงินสด 40 แรงกะสิเริ่มต้นอยู่ 470,000 ฮอด 500,000 ประมาณนี้จ้า มีทั้ง 40 บุ้งกี๋ 50 บุ้งกี๋เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สนใจรุ่นใดกะโทรมาสอบถามอ้อมได้จ้า ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะจ้า จ้า ลูกค้ากำลังเซ็นเอกสารจ้า จองเรียบร้อยจ้า